Messenger ของเพื่อนๆท่านไหนครับที่เปิดขึ้นมาแล้วมีการแจ้งเตือนให้ทำการตั้งค่าที่จำเป็นให้เสร็จสิ้นเพื่อดำเนินการต่อ Messenger กำลังอัปเกรดการรักษาความปลอดภัย สร้างพินเพื่อตั้งค่าให้เสร็จ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเพื่อนๆเข้าไปเปิดใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยนั่นเองครับ วิธีแก้และวิธีการปิดใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยขั้นตอนแรกครับ วิธีแก้ก็คือให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่สร้างพิน ให้เพื่อนๆสร้างพินโดยป้อนตัวเลขอะไรก็ได้ที่คิดว่าเพื่อนๆจำได้ง่ายๆ ใส่ให้ครบทั้งหกตัว พอใส่ครบหกตัว ระบบจะให้ป้อนตัวเลขตัวเดิมทั้งหกตัวอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันการสร้างพินครับ เสร็จแล้วระบบจะเปิดหน้า Messenger ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และกลับเข้ามาใช้งานได้ตามปกติ ถ้าต้องการปิดการใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย ให้เพื่อนๆกดที่ขีดสามขีดด้านบนซ้าย กดที่รูปฟันเฟือง ปัดสไลด์หน้าจอขึ้นไปแล้วกดเลือก ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย กดเลือกแชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทาง กดที่การเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย กดปิดการใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย กดดำเนินการต่อ จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแจ้งว่าปิดใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยแล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการแก้ปัญหา Messenger เข้าใช้งานไม่ได้แล้วครับ ถ้าชอบการนำเสนอคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่อง ไอ ที ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ